สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ช่วงเดือนพฤษภา 2564 นี้นะคะ สิ่งดีๆที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ ความโชคดีของคุณที่จะเข้ามาในช่วงนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระแม่นางกวักค่ะ โชคลาภจากการค้าการขายโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค่ะ เทพพระพฤหัสบดีนะคะ การศึกษาการเรียนรู้ การพัฒนาความรู้ งานราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรการศึกษางานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ ยังรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้อย่างเช่น การขายคอร์สออนไลน์ คนที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ผู้ที่คอยเขาเรียกว่า ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในรูปแบบของการวางแผน การให้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยไพ่พระแม่ธรณีนะคะ สินทรัพย์ที่ดินค่ะ ในชุดนี้ถ้าใครคิดจะขายจะซื้อนะคะ ทรัพย์สินที่ดิน บ้านช่องมีโอกาสมีโชคลาภค่ะ มีโชคลาภจากการค้าการขายการเป็นนายหน้า หรือว่าโชคลาภจากการได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินที่ดินค่ะ ก็ถือว่าเป็นความหมายในทิศทางด้านบวกนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อาชีพหน้าที่การงาน ส่วนอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยค่ะ ถ้าคนที่ทำงานประจำแล้วนะคะ อยากจะบุกเบิก ทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปด้วยเนี่ย สามารถทำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าไพ่พระแม่นางกวักขึ้นเป็นใบแรกเนี่ย โชคลาภการค้าการขายงานออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ หรือจะเป็นนายหน้าก็ได้ค่ะ คือชุดนี้ไม่เน้นการลงทุนสูงค่ะ แต่ว่าจะเน้นใช้ความรู้ พัฒนาความรู้ ศึกษาหาความรู้ใหม่เพิ่มเติม แล้วก็นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองค่ะ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการค้าการขายหรือว่าการเป็นตัวแทนค่ะ ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินถือว่ามีความโชคดีค่ะ มีรายได้เข้ามาตลอดนะคะ จากความรู้ความสามารถ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่มีความอดทนสูง จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งค่ะ ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก แล้วก็พัฒนาความรู้อยู่เสมอ เป็นที่มาให้มีทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงค่ะ ถ้าบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีเนี่ย ถือว่ามีฐานะที่ดีค่ะ ในเรื่องการเงินก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชุดนี้ถ้าใครยังโสดอยู่นะ ก็ยังเป็นช่วงที่ คนโสดค่อนข้างที่จะโหยหาความรักนะคะ คือต้องการรักแท้ค่ะ ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่เป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์จริงใจ มาสนับสนุนกันในเรื่องของหน้าที่การงานมาเป็นที่ปรึกษาที่ดีของกันและกันแล้วก็ก่อร่างสร้างครอบครัวร่วมกันในอนาคตถึงจะเหมาะที่จะเป็นคู่ที่มั่นคงค่ะสำหรับคนโสดช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เลือกอะค่ะยังมีโอกาสเลือกก็เลือกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะคือเขาเรียกว่า ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานก่อน ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่สองรองลงมาค่ะเพราะชุดนี้ไม่มีไพ่คู่เลยสำหรับคนโสดนะคะจะเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาความรู้ศึกษาหาความรู้เพื่อสร้างฐานะสร้างความมั่นคงเพราะคุณเชื่อว่า ถ้าคุณมีความมั่นคงมีทรัพย์สินเงินทองที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดีความรักดีๆย่อมตามมาอย่างแน่นอนค่ะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเชื่อว่าคุณได้คู่ที่ดีค่ะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นผู้ชายนะไพ่พระแม่นางกวักเนี่ยได้เจอผู้หญิงดีผู้หญิงเก่งมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารบ้านช่องสะอาดสะอ้านและยังค้าขายเก่งด้วยหาเงินเก่งด้วย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมีโอกาสที่จะได้เจอผู้ชายที่ดีมีความเป็นผู้นำมีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงต่อครอบครัวค่ะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะหลังจากที่คุณเนี่ยได้ตัดสินใจแต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่แล้วอะค่ะจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากทำให้มักจะประสบความสำเร็จมีครอบครัวที่ดีแล้วก็มีความสุขค่ะแต่ตรงนี้ก็เป็นดวงภาพรวมนะคะความสุขความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเจ้าชะตาค่ะถ้าคุณเป็นคนจิตใจดียึดมั่นในคุณงามความดีไม่ทำผิดในเรื่องศีลธรรมมีความขยันหมั่นเพียรฐานะหน้าที่การงานการเงินก็ย่อมมั่นคงอยู่แล้วในเรื่องของความรักถ้าคุณเป็นคนจิตใจดีซื่อสัตย์จริงใจไม่มีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตคู่ก็ย่อมประสบความสำเร็จราบรื่นอยู่แล้วค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ให้ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับน้ำในร่างกายไม่ปกติค่ะเช่นระบบน้ำภายในร่างกายค่ะบางทีเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ระวังเกี่ยวกับพวกช็อกโกแลตซีสต์ในมดลูกเนื้องอก นะคะตรงนี้เป็นเพียงข้อควรระวังนะแล้วก็เป็นดวงภาพรวมด้วยค่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีแบบความเสี่ยงหรือว่าอันตรายอะไรมากมาย แล้วก็โดยทั่วไปอะค่ะ ถ้านอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ บริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีดูแลสุขภาพของคุณเป็นอย่างดีค่ะคือออกกำลังกายบ้างทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ค่ะเรื่องสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะก็เป็นเพียงแบบเล็กๆน้อยๆค่ะอากาศเปลี่ยนฝนตกเป็นไข้หวัดเป็นเพียงข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะก็จะขอสรุปว่าชาวราศีพฤษภนะคะจะโดดเด่นมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะโชคลาภการค้าการขายทรัพย์สินเงินทองค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ของขวัญของถูกใจจากคู่ครองคนรัก อาชีพการงานมีความรู้เป็นทรัพย์ค่ะ เป็นคนที่สามารถจัดระเบียบในรูปแบบการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี แล้วก็ มีความเป็น มีหัวการค้า มีความเป็นนักธุรกิจ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบ สร้างทรัพย์สินเงินทองอะค่ะที่ดีให้กับคุณได้ แต่บางคนก็อาจจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเป็นนายหน้าการค้าการขายที่ดินนะคะ หรือบางคนเนี่ยโชคดีในเรื่องของการได้รับมรดกตกทอดค่ะ เป็นทรัพย์สินที่ดิน ก็อันนี้ก็ ดวงภาพรวมค่ะ ต่างคนก็ต่างวาระกันไป แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณมีความสุข มีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค่ะ สมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ สุดท้ายนี้หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้นะคะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจนิดนึงนะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ